นี่คือภาพที่เราทำไว้นะครับผมเมื่อวานเนาะตัวที่เจอรี่ลงสีก็จะเป็นตัวนี้แหละตัวน้องคนนี้น้องตัวสีส้ม ลงเงาลง Highlight อะไรเรียบร้อยแล้วเหลือแค่ย้อมน้องเก็บเส้นทำไมเก็บเส้นทำไมให้เสียเวลาเก็บทำไมหมายถึงว่าเก็บให้มันเก็บด้วยวิธียากอะเก็บทำไม มีวิธีที่ง่ายกว่านั้นทำไมเธอไม่ทำฮะเจอรี่ ทำไมเธอทำแบบนี้เธอทำชีวิตที่มันยากทำไม ใกล้4 โมงแล้ว ทำไมคะ4 โมงมีนัดอะไรหรือเปล่าคะหวยเด็ก <laughs> อ๋อ เรื่อง <coughs> นี้นี่เอง เรื่องที่เราคุยกันเมื่อวานสินะ <laughs> เป็นไงบ้างคะถูกหวยหรือเปล่าแต่ดูจากสภาพแล้ว ไม่น่าจะถูกนะ ผีหลอกวิญญาณหลอน ทำไมไม่บอกหวยเราเราจะได้ถูกกันทั่วหน้า จริงๆแล้วผีอ่ะ คือแบบถ้าแกมาหลอกเราอ่ะแกก็น่าจะให้หวยเราด้วยแกก็บอกหวยแล้วก่อนสิเดี๋ยวเราไปทำบุญให้แกเลยอะไรเงี้ย ผีไม่เลิศก็บอกเลขเฉียด move on จากเลขไม่ได้ <laughs> น่า ยังไงวันหน้าต้องถูกแหละ แต่วันนี้มันไม่ถูกแค่นั้นเองอยากรู้ศาสตร์พวกนี้เหมือนกันนะ จริงๆแล้วอ่ะเจอรี่เคยคุยกับเพื่อนสนิท เจอรี่อ่ะเป็นคนขี้สงสัยแล้วถ้าสงสัยแล้วอ่ะจะต้องรู้ให้ได้ว่า ทำไม เพราะอะไรสิ่งใดอะไรยังไงคือเขาพูดกันแหละว่าคำตอบเขาอะเคลียร์แล้วนะแต่ตัวเราเองอะไม่เข้าใจเราอะอยากได้แบบว่า ลึกเลยอะนั่นแหละก็เลยแบบเหมือนคุยเรื่องนี้กันแล้วก็ไม่เคลียร์เพราะว่าแบบเพื่อนก็ไม่ได้รู้เข้าใจปะ <laughs> เพื่อนเราก็ไม่ได้รู้อะ จนเหมือนเราคุยกับเพื่อนว่าเหมือนแบบมหาลัยอะจะมีการเขาเรียกหลักสูตรเกี่ยวกับวิญญาณไหมอะไรเงี้ย คือถ้ามีอะอยากจะเข้าไปเพราะว่าอยากเข้าใจปกติเจอรี่แบบมีปัญหาอะไรเจอรี่จะเข้า Google ตลอดแล้วก็ไปดูว่า เขาว่ายังไงบ้างวิธีการแก้ไขเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย ทำปุ๊บได้ก็ดีได้ก็จะ happy มากแล้วถ้าไม่ได้ก็จะเริ่มหงุดหงิดละเริ่มแบบ หน้างอแบบ อะไรเนี่ยทำไมมันไม่ได้อีกแล้ววะเหมือนพยายามไปเรื่อยๆจน ความอดทนมันหมดมันก็จะไม่ทำแล้ว ช่างมันแล้วกัน ปล่อยให้เป็นเรื่องของอนาคตวิธีการปล่อยวางตัวเองเพื่อที่จะไม่ให้แบบ toxic เกินไปแต่ก่อนอ่ะเราไม่ชอบตกปลาเว้ย เกม Stardew เพราะว่าเราตกไม่เป็นแบบมันยากอ่ะ เหมือนเราเจอตัวยากมั้งตอนนั้นอ่ะก็เลยไม่ชอบการตกปลาเลยแต่เหมือนแบบทำไปเรื่อยๆอ่ะเหมือนแบบฝึกตกไปเรื่อยๆเฮ้ยมันเริ่มสนุกแล้วว่ะก็เลยตกตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเราชอบไปหาพวกตัวแรงๆมาแกต้องมาอยู่กับฉันแกต้องมาอยู่ในบ่อของฉันวันนี้งานช้ามากงานเดินช้ามากมัวแต่เมาส์มอยหอยสังไปทั่วไปทีบ งานไม่เดินเลยค่ะ TikTok นี่คือแบบชอบเอาหนังมา spoil อะ แล้วก็แบบทำให้เราแบบอยากเข้าไปดูหนังเรื่องนั้นๆอะ <coughs> อาจจะเป็นการตลาดอย่างหนึ่งนะแม่งก็ได้ผลจริงๆอะเพราะอยากเข้าไปดูแต่ว่าก็ไม่ได้ดูอยู่ดีเพราะว่าเป็นคนชอบดองมันไม่ใช่นกแก้วคุณ <laughs> อ้าวเหรอ ทำไมนกทุกตัวไม่ได้ร้องได้เหรอไม่ได้พูดได้เหรอ หรือมันเป็นเฉพาะแค่นกแก้วแต่เราฝึกให้มันฉลาดได้นะ เหรอ คือไงถ้ามันฉลาดมันจะทำอะไรให้เราได้ฝึกให้มันคีบของอะไรงี้เหรอ ก็เห็นในคลิป TikTok นี่นี่เอง คุณนัทก็ฝึกน้อง ฝึกให้น้องคีบของไม่ฝึกขอมือน้อง อันนั้นไม่น่าใช้กับนกได้นะ <laughs> ขอมือเหรอ ทำไมล่ะ <laughs> เอาก็ถ้ามันฉลาดมันอาจจะให้มือเบนก็ได้นะคุกกี้คุกกี้เหรอ ให้มันเต้นได้เหรอ เฮ้ยน่ารักอยู่นะน่ะปกติเราชอบเล่น TikTok ตอนเวลานอนแต่ว่าก็จะไปเจอแบบฉันสีงูใหญ่ไม่ฉันสีงูใหญ่แล้วก็เป็นภาพสุดท้ายก็จะเป็นให้เราหางูกันเอง ไหนวะไหนงูวะ <laughs> ยังไม่เห็นเจอสักตัวเลยพูดอะไรหลิวอ๋อตารางการ stream อาจจะเป็นแบบว่าศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็เป็นวาดรูปไปเลยอะไรเงี้ย3 วันเต็มๆอ้วกให้มันอ้วกไปเลย ส่วนวันหลงก็อาจจะเป็นแบบเหมือนมานั่งพูดคุยกันเฉยๆเจลลี่เป็นคนที่ ชอบสิ่งที่น่ารักมันเรียกว่าน่ารักแหละแต่ว่าแบบสำหรับเจลลี่อะเจลลี่จะชอบเรียกว่าเออไอเนี่ยไม่โง่ <laughs> ไอเนี่ยมันโง่นี่มันโง่ฉันชอบนะเพราะแกโง่ เคยแบบพูดเรื่องนี้กับเพื่อนอะไรเงี้ย บอกเพื่อนว่าแบบเออเนี่ยมึงกูชอบอะไรโง่ๆมากเลยนะ เพื่อนก็บอกมาว่า นั้นแสดงว่าที่เราคบกันน่ะ ก็คือ เธอชอบอะไรโง่ๆเราโง่นะเธอชอบเราหรือเปล่า